สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook Socialcam เอส วาย เอฟ ซี ทุกท่านพร้อมไหม โอ้โหห่างหายไปนานมากกับการตบมืออย่างนี้นะคะไม่ต้องตกใจทำไมใส่เสื้อแบบนี้เพราะว่าจริงๆใส่กระโจมอกแล้วคุณแม่แบบว่าจิกหัวนะคะบอกว่าไม่เอามันโป๊เปลือยไปอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องใส่แบบคอเต่าปิดอย่างนี้ไปเลยนะคะก็เอ่อโอ๊ยโอ๊ย จะบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะเพิ่งเกิดขึ้นจากตัวเองแบบเลยวันนี้นะคะไปเดินเมกาบางนามานะคะแล้วก็เดินคือแล้วแบบเราไปขับรถรถติดนานมากแล้วแบบปวดเยี่ยวนึกออกไหมปวดเยี่ยวมากเยี่ยวจะแตกแล้วซึ่งเมกาคือเป็นห้างที่ไม่ชินบอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยได้ไปนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าห้องน้ำคือห้างมันใหญ่โตมโหฬารมากนึกออกไหมฉันก็ไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ฉันก็แบบปวดฉี่มากก็เดินหาแบบรอบชั้นนะหาไม่เจอเสร็จปุ๊บสลวนสลวนสลวนหาไม่เจอคือมันกว้างมากไงเราก็เลยแบบ เราก็เลยแบบว่า เนี่ยใจเย็นนะเราก็เลยแบบว่าถามถามพนักงานนะคะมีพนักงานอยู่ช็อปหนึ่งเป็นชนีนะคะแล้วก็เดินเข้าไปโทษนะคะเสียงเสียงประมาณนี้เลยเสียงแบบประมาณนี้เลยโทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนคะนางก็นางไม่ได้ขายของเนี่ยนางก็ยืนอย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะสมคิดว่านางไม่ได้ยินแล้วก็พูดดังขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็โทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนคะอ่ะเราก็พูดอย่างงี้นางก็ยังไม่ตอบค่ะกูก็เริ่มแบบจิตจะหลุดแล้วเยี่ยวก็จะแตกแล้วนะนึกออกไหมก็เลยพูดดังขึ้นมาอีก step หนึ่งว่าโทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนเอ่ยนางก็ นี่ก็เลยยังไงรู้ไหมอีดอกเสร็จปุ๊บนางก็หันฟุบมาเลยจ้า เดินเชิดหน้าเดินวิ่งมาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะสรุปนางชื่ออีดอก
สรุปนางชื่ออีดอกอ่าไม่ใช่อันนี้อันนี้พูดเล่นนะคะก็คือแบบอีเหี้ยกูถามแบบโทษนะคะห้องน้ำไปไหนเชิดทำเป็นไม่ได้ยินนึกออกไหมนี่ก็เลยอีดอกนางก็หันมาฟับเลยค่ะที่อย่างนี้ได้ยินกูเป็นไรอ่ะเออจกตาดีดีดอกไม่มีอะไรนะคะนิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าอย่าทำเป็นไม่ได้ยินเสียงโกจบนะ โอเคปะมาไม่พูดอะไรเลยสักคำเดียว
ตกเฟรมอ่ะ
อ่ะเข้ากล้องเลยค่ะมีคนมีคนอยากเจอ โอเคนะคะเจอกันนะคะเคลียร์นะคะชอบอะไรแชร์จิกจี้เหมค่ะแล้วเจอกันนะคะ